คือท่านไม่พูดพูดอะไรไปอ่ะมันไม่มีความผิดท่านกลัวอะไรที่จะข้อมูลถูกเปิดเผย ถ้าท่านทำทุกอย่างโดยสุจริตนะคะถูกต้องตามกฎหมายท่านรักษาผลประโยชน์ถ้าฝ่ายผู้ประกันตนก็ต้องรักษาผลประโยชน์ให้ผู้ประกันตนเนาะฝ่ายนายจ้างก็ต้องรักษาผลประโยชน์ให้นายจ้างฝ่ายราชการก็ต้องยึดตามระเบียบนู่นนี่นั่นถ้าท่านคือถ้าท่านยึดยึดเอาผลประโยชน์ของคนที่ท่านเป็นตัวแทนเป็นหลักอ่ะท่านมีอะไรต้องกลัวนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยคืออันนี้มันเปิดเผยไม่ได้เนาะดิฉันก็มีโอกาสได้ได้เข้าไปเนาะได้เข้าไปดูว่าเขาคุยอะไรกันบางคนเนี่ยหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็บอกว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยโปร่งใสอยู่แล้วนะคะท่านดูว่าทุกวันนี้มันโปร่งใสไหมแล้วถ้าท่านลองตอบดิฉันหน่อยนะคะมันโปร่งใสไหมในการขอข้อมูลเนี่ยมันยากเย็นอะไรขนาดนี้มันขอข้อมูลยากขนาดนี้มันเรียกว่าโปร่งใสหรือเปล่าถ้าโปร่งใสจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องรอคนมาขอด้วยซ้ำมันต้องเอาทุกอย่างเนี่ยขึ้นเว็บไซต์เองเลยมันไม่ต้องให้รอคนมาขอแล้วมันไม่ต้องขอแล้วมันยากเย็นขนาดนี้นะคะไอ้คำว่าโปร่งใสหรือถ้าท่านแปลคำว่าโปร่งใสว่ายังไงเนี่ยเอาเรามาคุยกันได้นะคะที่ฉันก็อยากรู้ว่าไอ้คำว่าโปร่งใสที่ท่านปกปิดข้อมูลทั้งหมดอยู่ทุกวันนี้นะคะแบบท่านแปลมันว่ายังไงอันนี้เป็นประเด็นที่สองค่ะเพราะเรียนเข้าใจว่ามีแบบสามฝ่ายแล้วก็มีอนุนั่งอยู่ด้วยเนาะนะคะก็ลองบอกดูว่าท่านกังวลอะไรในการที่จะเปิดเผยข้อมูลนะคะของสำนักงานประกันสังคมเพราะงี้ค่ะคือมันเป็นมันเป็นหน่วยงานราชการไงนึกออกไหมมันก็ต้องปฏิบัติตามพรบข้อมูลข่าวสารที่มันก็เป็นพรบที่ผ่านสภามาไงถ้าท่านไม่ยินดีที่จะนั่งอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะแล้วถูกถูกข้อมูลเนี่ยถูกเปิดเผยท่านก็ลาออกไปสิไปทำอย่างอื่นถ้ากลัวว่าพูดอะไรไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดนคนด่านู่นนี่นั่นก็ไปทำอย่างอื่นเนี่ยทำมาหากินอะไรได้ตั้งหลายอย่างแต่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยมันต้องถูกตรวจสอบค่ะ
กรมบัญชีกลาง
ที่อ่ะหลายๆคนก็รู้จักและกรรมาธิการติดตามงบนะคะมีอำนาจหน้าที่ทำอะไรได้บ้างหรือว่าเอ่อกองทุนประกันสังคมเนี่ยเอาเงินของผู้ประกันตนไปใช้ทำอะไรบ้างนะคะดิฉันก็คิดว่าเป็นเป็นนิมิตหมายอันดีและที่ผู้ประกันตนเนี่ยจะเริ่มส่องไฟนะคะดูว่าเอ่อคนในกองทุนประกันสังคมเนี่ยทำอะไรกับเงินผู้ประกันตนบ้างนะคะแล้วก็เอ่อหลายๆโครงการที่ฉันได้แบบจั่วหัวไปเนี่ยเรื่องการเอ่อใช้ใช้งบไปทำปฏิทินหรือว่าทำของชำร่วยต่างๆหรือว่าไปดูงานเนี่ยดิฉันต้องย้ำอย่างนี้ว่าดิฉันไม่ได้ขัดขวางถ้าถ้าสำนักงานเนี่ยเห็นว่าของเหล่านี้เนี่ยจำเป็นนะคะคือถ้าท่านเห็นว่าจำเป็นท่านก็ทำแต่ว่าถ้าท่านทำแล้วเนี่ยราคามันเป็นไปมันเป็นไปอย่างเหมาะสมหรือเปล่านะคะหรือว่าท่านเอาเงินเขาไปใช้ทำอะไรเนี่ยมันเป็นไปอย่างเหมาะสมหรือเปล่าดิฉันคิดว่าเดี๋ยวผู้ประกันตนเนี่ยเขาเขาดูแล้วเขาจะตัดสินใจเองนะคะว่าว่ามันเป็นยังไงแล้วหลังจากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วเนี่ยท่านก็ค่อยเอาไปตัดสินใจต่อว่าท่านเนี่ยจะดำเนินการแบบเดิมหรือเปล่านะคะทีนี้ไอ้เรื่องที่มันอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบบอกได้ว่าขาวหรือดำชัดเจนอย่างเงี้ยดิฉันก็คิดว่าสำนักงานก็เดี๋ยวคงจะมีการไปคุยกันต่อแหละแต่ว่าทีนี้เนี่ยดิฉันอยากจะเอ่อพูดถึงโครงการหนึ่งที่ดิฉันคิดว่ามัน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 น่าจะชัดเจนได้วันนี้เลยอาจจะเชิญปปชมาด้วยแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวแทนปปชเนี่ยเอ่ออยู่ที่ไหนนะคะก็เดี๋ยวฝากฝ่ายเลขาขึ้นสไลด์ ค่ะ เปิดได้ไหมเนาะ โอเค ก็คือโครงการเอ่อทำเว็บแอปนะคะแปดร้อยห้าสิบล้าน ซึ่งก็ดิฉันคิดว่าเป็นตัวอย่างของการใช้งบประมาณที่ดีนะคะ เพราะว่าจริงๆโครงการนี้เนี่ยมันเป็นโครงการที่จำเป็นมาก เอ่อ เนื่องจากว่า นะคะ นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
System Sensor <laughs> อันนี้อันนี้ต่ออินเทอร์เน็ตไหมเอ่ยเครื่องเครื่องเครื่องข้างหลังนี้อาจอาจจะเพราะอินเทอร์เน็ต
ให้เป็น ไม่มีอยู่ในไลน์อยู่แล้วอ่ะ
ได้ครับอันนี้อันนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ท่านพัฒนา
ใช่ค่ะ
request ว่าช่วยส่งเข้าไลน์กลุ่มนะครับก็ยินดีนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยดำเนินการครับเชิญท่านรัชนกต่อครับ
ค่ะ ก็เออหลังจากที่พูดพูดพูดเออหลาย ๆ โครงการไปแล้วเนี่ย คือหลาย ๆ คนประชาชนเนี่ยก็ตั้งคำถามนะว่า แล้วแล้วยังไงต่อคือพูดแล้วก็จบแค่นี้ แล้วสำนักงานก็ยังดำเนินการแบบเดิม ข้อมูลก็ถูกปกปิดไม่เปิดเผยไม่โปร่งใสเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ดิฉันก็คิดว่าเออวันนี้เนี่ยทางสำนักงานเองนะคะ หรือว่าทางบอร์ดเองเนี่ยวันนี้อยู่กันครบสามฝ่ายเนาะเราก็เราก็มามามาคุยกันดีกว่าค่ะว่าแนวทางแนวแนวทางในอนาคตในการเปิดเผยข้อมูลของท่านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ดิฉันพูดถึงไอไอไอโครงการเว็บแอปแปดร้อยห้าสิบล้านนี้ก่อน คืออันนี้เป็นเป็นงบประมาณเนาะ ไอ ที ที่เอ่อ ห้าปีย้อนหลังนะคะของสำนักงานประกันสังคม คือหลาย ๆ คนเนี่ยก็ ถ้าท่านท่านเห็นเนี่ยเอ่อท่านกลับมาไอ้แปดร้อยห้าสิบล้านเนี่ยที่ทำเนี่ยยังไม่เสร็จ และแอปแอป แอป เอส เอส โอ Plus เนี่ยที่ของงบประมาณไปทำใหม่สองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของแอปภาครัฐที่แพงที่สุด ดิฉันอ้างอ้างอิงข้อมูลจาก The Standard เนาะคือดิฉันเนี่ยยังไม่ได้ไปเช็คหรอกแค่รู้ว่ามันแพงแต่ว่านักข่าวก็ไปคุยไงแพงอันดับหนึ่งอู้รวยแน่เนาะคือสเปคมันต้องขนาดไหนอะแต่พอไปอ่านแล้วเนี่ยคือก็ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์แบบ ดิฉันคิดว่าถ้าท่านไปอ่านเนี่ยท่านท่านน่าจะอยู่นิ่งไม่ได้มันต้องร้อนรนพอสมควรแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าร้อนรนแล้วจะปรับปรุงให้ดีขึ้นหรือว่าจะยังไงต่ออ่ะถัดไปค่ะ โอเค ก็ ระบบ ไอ ที เก่านะคะก็ต้องทนรอต่อไปอันนี้ก็คือปัญหาที่ฉันบอกว่าตอนโควิดเนี่ยมันมันล่าช้าเนาะเพราะว่าระบบเนี่ยมันมีความเก่าแก่อ่ะ โอเคทีนี้นะคะอันนี้คือเรื่องหนึ่งนะอันนี้คือเรื่องหนึ่งนะคะประธานที่ดิฉันอยากได้รับคำชี้แจงในคำถามที่ดิฉันถามไปกับทางประกันสังคมไม่แน่ใจว่าท่านท่านจดทันหรือเปล่าว่าดิฉันถามอะไรไปบ้างแต่ว่าดิฉันคิดว่าน่าจะจดทันเนาะ
สรุปเป็นประเด็นเลยนะนั้นสมมติจะถามเนี่ยถามหน่วยงานไหนถามว่าอะไรเนาะเราจะได้เพราะว่าท่านก็อภิปรายมายาวพอสมควรจะได้ได้คำตอบ
โอเค ได้ค่ะ เล่านะท่านประธานมันแบบเรื่องมันยาว คือสิ่งที่ฉันอยากถามคือหนึ่งเนี่ยระเบียบตรวจรับมันบอกว่ามันต้องแบบดำเนินการนู่นนี่นั่นนะคะภายในสามวันเนี่ยดิฉันอยากรู้ว่าไอ้อันเนี้ยมันคือมันคือมันคืออะไรสามวันนะคะแล้วก็กำหนดการในการตรวจรับเนี่ยท่านทำได้คือท่านต้องทำภายในระยะเวลาเท่าไหร่ตามระเบียบของท่านน่ะแล้วที่ฉันถามกรมบัญชีกลางด้วยค่ะไอโครงการแบบนี้ที่เป็นโครงการที่ใช้เงินงบประมาณของแผ่นดินน่ะถ้าถ้ามันเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณน่ะ ระยะเวลาในการตรวจรับมันต้องไม่เกินเท่าไหร่อันนี้ดิฉันฝากฝากฝากตอบกลับมาเป็นเป็นความรู้ให้ดิฉันนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าท่านตรวจรับนะคะเอ่อสี่ปีห้าปีเนี่ยคืออย่างที่ดิฉันบอกมันคือต้นทุนค่าเสียโอกาสแล้วก็ไอโครงการต่างๆใน ไอ ที เมื่อกี้เนี่ยคือความคืบหน้าของโครงการต่างๆเนี่ยไปถึงไหนแล้วอันนี้ประเด็นแรกนะท่านประธานแต่ว่าดิฉันฝากท่านจดไว้ก่อนประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมนะคะอันนี้ที่
แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนถามก็คือว่าพิรุธต่างๆที่เกิดขึ้นในการทำโครงการเว็บแอป แปดร้อยห้าสิบ ล้านนี้นะคะ
การต่างๆเนี่ยไปถึงไหนแล้วอันนี้ประเด็นแรกนะท่านประธานแต่ว่าดิฉันฝากท่านจดไว้ก่อนประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการเปิดนู่นนี่นั่นตอนโควิดก็โดนด่าแล้วคือเขาคนที่อยู่หน้างานที่ต้องแบบว่ารับเป็นหนังหน้าไฟให้ผู้ประกันตนเนี่ยมาด่าเขาที่สำนักงานนะคะท่านอยู่สำนักงานเนี่ยท่านคงไม่ได้อ่านหรอกนะคะแล้วก็เวลาคอมเมนต์ใน Facebook เนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่าแบบท่านเข้าไปอ่านหรือเปล่าจริงๆท่านท่านน่าจะแบบไปอ่านนิดนึงแล้วก็เอามาปรับปรุงเนาะดิฉันคิดว่าน่าจะดีโอเคทีนี้กลับทีนี้กลับมาคือว่าไอ้ระเบียบตรวจรับพัสดุอันเนี้ยดิฉันก็อยากจะรู้ว่าไอ้สามวันเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วมันสามารถตรวจรับกันได้กี่ชาตินะคะกี่ปีกี่ปีกี่ปีนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าท่านบอกว่าตรวจรับห้าปีอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ต้องทำอะไรกินกันแล้วนะคะแปดร้อยห้าสิบล้านเนี่ยถ้ามันมีค่าเสื่อมราคาเนี่ยคือห้าปีผ่านไปคือมันไอเนี้ยมันเอาไปแล้วนะคะแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ใช้เนี่ยมันมันมันโอ้โหสำนักงานก็เสียเสียประโยชน์ผู้ประกันตนเองก็เสียประโยชน์นะคะงบประมาณก็ถูกใช้ไปอย่างไม่คุ้มค่า ทีนี้นะคะสไลด์ถัดไป อ่ะโครงการที่เป็นโครงการนะคะ ไอ ที คือตอนแรกที่ฉันดูดูงบ ไอ ที ของสำนักงานประกันสังคมนึกว่าบริษัทเดฟ เดฟเทคอะท่านประธานเพราะว่ามันมีโครงการที่เป็น ไอ ที อะเยอะมากแต่ว่าดิฉันคิดว่ามันต้องใช้เพราะว่ายุคนี้เนี่ยมันนะเทคโนโลยีต่างๆอันนี้คือโครงการที่รออยู่นะคะแอปลงทุนนะคะหกร้อยเก้าสิบสามล้านบาทจะทำ telemed อีกค่ะท่านประธานนะคะคือหลายๆคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์สำนักงานประกันสังคมมากวิพากษ์วิจารณ์บอร์ดแพทย์ว่าไอสิทธิการแพทย์เนี่ยมันไม่เท่าสปสชโครงการที่ใช้งบประมาณอะ ระยะเวลาในการตรวจรับมันต้องไม่เกินเท่าไหร่อันนี้ดิฉันฝากฝากฝากตอบกลับมาเป็นเป็นความรู้ให้ดิฉันนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าท่านตรวจรับนะคะเออสี่ปีห้าปีเนี่ยคืออย่างที่ดิฉันบอกมันคือต้นทุนค่าเสียโอกาสแล้วก็ไอโครงการต่างๆใน ไอ ที เมื่อกี้เนี่ยคือความคืบหน้าของโครงการต่างๆเนี่ยไปถึงไหนแล้วอันนี้ประเด็นแรกนะท่านประธานแต่ว่า ดิฉันฝากท่านจดไว้ก่อน ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมนะคะ อันนี้ดิฉันรวมหมดเลย รวมบอร์ดใหญ่ที่ประกอบด้วยผู้ประกันตนนะสัดส่วนของผู้ประกันตน สัดส่วนของนายจ้าง แล้วก็สัดส่วนของข้าราชการตามตำแหน่ง บอร์ดแพทย์นะคะ แล้วก็อนุต่างๆ โดยเฉพาะอนุไอที เพราะท่านประธานคะ สไลด์ถัดไปค่ะ อันนี้เนี่ย คือเว็บไซต์นะคะของประกันสังคม ถ้าหลายๆท่านเนาะ search เข้าไปนะคะในในในเว็บไซต์ของประกันสังคม แล้วก็ไปกดดูไอ้ตรงข่าวสาร แล้วก็คลิกหาข้อมูลข่าวสารเนี่ยจากจากสำนักงานประกันสังคมอ่ะเมื่อก่อนนะคะท่านประธานในปีห้าเก้าเนี่ยมันยังเคยเปิดเผยข้อมูลรายงานการประชุมลงเว็บไซต์ได้เลย แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยถ้าท่านประธานเข้าไปดูอ่ะมันขึ้นมันมันจะเขียนว่าเออทดสอบเว็บ ก็คือข้อมูลเหล่านี้ไม่มีแล้ว แล้วจากปีห้าเก้านะจนถึงปัจจุบันไม่มีการเปิดเผยข้อมูลรายงานการประชุมลงเว็บไซต์เลย สภาผู้แทนราษฎรนะสภากรุงเทพมหานครประชุมอะไร ยังต้องมีรายงานการประชุมจะสรุปดีสรุปหยาบยังไงอย่างน้อยมันต้องรู้ว่ามติที่ประชุมคืออะไรนะคะ แล้วก็คุยเรื่องอะไรกัน แต่นี่สำนักงานประกันสังคมไม่มีเลยค่ะ ไม่ว่าจะกี่บอร์ดอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เรื่องแรกนะคะ เรื่องต่อมาคือว่าไอ้ชื่อบอร์ดแพทย์เนี่ยท่านประธาน คือถ้าใครที่อยู่ในกองทุนประกันสังคมมาอย่างยาวนานเนี่ยท่านเองก็คงจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะว่าชื่อบอร์ดแพทย์เนี่ยไม่เคยเปิดมาก่อนเลย จนพอมีบอร์ดจากการเลือกตั้งเนี่ยแล้วเริ่มมีการเรียกร้องให้เปิดข้อมูลเนี่ยเพิ่งจะเปิดครั้งล่าสุดก็คือเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคมปีนี้ นะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนชุดใหม่ ซึ่งมันมันมันน่าสงสัยอะท่านประธานแค่ชื่อบอร์ดอะ คนที่คุณต้องมาดูแลสิทธิประโยชน์ เจ็ดหมื่น ล้านอะทำไมแค่ชื่อแค่เนี้ยประชาชนหรือผู้ประกันตนถึงไม่มีสิทธิ์ได้รู้ นะคะ